มึงเนี่ยแค่พรีเมียร์ลีกกูเนี่ยมันยูฟ่าไป นั่งไกลๆหน่อยเอาไกลๆอ่ะไกลๆอ่ะแล้วก็จะกินเบียร์กันค่อยมาชนแก้วกันเอ้ากูนึกว่าซากแมวตายซากศพซากไฮยีน่ามึงรู้จักฉายากูไหม
ฉายาอะไรพี่
นี่สายซี่มึงรู้จักไหม
โดนหยามมากเลยเพราะว่าเหม็นเขียวมั่งกินเก่ามั่งไม่มีสมองมั่งหน้าตาเหมือนไฮยีน่ามั่ง
มึงทำเกินไปเปล่าวะไอ้อึ่ง
กินน้ำกินข้าวก่อนพี่
กูไม่กินหรอกมึงทำเกินไปหรือเปล่า
ทำเกินไร
ถึงกูจะเมาแต่กูจำได้หมดเลย
เอากวกไป
บักลูกสับประหลาดบักลูกบักกระจระเข้
เอ้ยกินข้าวไหม นัวมานัวมา สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆ FC วันนี้มี FC มาถึงในโรงงานเลยก็คือเราต้องมีอะไรแบบต้อนรับเขาหน่อยอ่ะคือพี่ชายผมมาเดี๋ยวเรามาดูครับพี่ชายผมหน้าตาไง โอ้ รถหรือเครื่องบินเนี่ย
อ้าว รถดิ
โอ้คันใหม่นะเนี่ยเพื่อนๆ FC
ทำอะไรอยู่
เดี๋ยวคอยพี่เนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
อ้าวเหรอรีบแล้วรีบแล้ว
7 โมงอยู่แล้ว นี่รีบแล้ว
รีบแล้ว
อ้าวเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยว พาไปนั่งกินนั่นแหละเนี่ย ให้ดูเสียงแฟบดีด้วย อ๋อแล้วก็ตื่นหมด เราจะนั่งกินแม่งหน้าโรงงานเลยคือแบบ ดูดิใครจะกล้ากับวันเนี้ยวันนี้ยึดโรงงานทุกวัน มานั่งก่อน
โอ้ยเหี้ยเมื่อยยิบหายเมื่อวาน
ทำไมอ่ะ
เมียอยากกินทุเรียนระยองกูขี่รถจากสนามชัยไประยองไปซื้อทุเรียนให้มัน
ไม่ใช่อย่างนั้
เหี้ยเอ้ย
น
กว่าจะกลับมาถึง3 ทุ่มแม่งโทรเล่นกูอีกไอ้
ใครซื้อทุเรียนระยอง
กูก็ไปซื้อระยองไง
ใครเห็นเนี่ยเขาว่าพี่โง่แหละแม่ทุเรียนระยองเออที่ไหนก็ซื้อได้
กูก็รักเมียกูไอ้สัตว์เอ้ยว่าอยากกินทุเรียนระยองกูก็จัดให้แม่งซะกลับมาถึง 3 ทุ่มออกไปตั้งแต่เที่ยง
แม่ นี่ครับเพื่อนๆ
แม่งเอ้ย
ถ้าไม่โง่จริงนี่ทำไม่ได้นะเพื่อนๆ FC
เหนื่อยอีกกูวันนั้นไประยองเลี้ยงปลาหมึกอ่ะ
เดี๋ยวนี้เปิดแบบอลังการงานสร้างเลย
อ้าวได้ไปจัดมา
โอ้ร้านค้าไกลเหลือเกิน มา
คอยพักอยู่แล้วหน้าเหนือท่วม
กับของกับแก้มซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เป็นยูทูบเบอร์
อ๋ออยู่ซูเปอร์พี่
ซื้อมาเลี้ยงกูแค่เนี้ย
เมาแน่นอนบอกวันนี้ไม่ต้องห่วง
แล้วก็บอกว่าให้มาเที่ยวหาเที่ยวหามาเที่ยวซื้อให้กินแค่เนี้ย
ก็เดี๋ยว ก็บอกเมาแน่นอนให้หมดไปก่อนเดี๋ยวมันจะหายเย็น
มันต้องมีลังนะวันเนี้ย
มีอยู่แล้วพี่จะกินกี่หลัง
เฮ้ยลังเดียวพอแล้วจะเมาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองของก่อน
นี่ครับเพื่อน FC งวดที่แล้วเขาเลี้ยงปลาหมึกครับ
มึงกินปลาหมึกหมดเป็นตัวแล้วเนี่ย
หมดแล้วครับพี่
ปากมึงไม่มีอะไรเลยวะ นี่มึงมาถึงมึงต้องงี้นี่กินปลาหมึกกันมันต้องงี้นี่ มาดูทั่วหน่อย นี่อ้าวนี่ต้องกินอย่างนี้กินปลาหมึกอ่ะ ไม่งั้นมาไม่ถึงนะนี่เราเรียกว่ากินปลาหมึก
แต่งวดนี้ผมก็ไม่แพ้ครับผมเรียกเลี้ยงปลาหมึกเหมือนกันครับเพื่อน FC
โอ้ทุย ปลาหมึกที่เลี้ยงไปมันโล700อันนี้มันห่อละ5 บาท5 บาทเนี่ยแหละ
ซื้อห่อเนี่ย500
ชนก่อนอย่าเพิ่งพูดมาก
เอา มา
กินเบียร์มันต้องกินให้มันหนักๆอยากจะรู้เหมือนกันว่าความเมามันเป็นยังไงวะ
ใช่เปล่า
กินมาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยไม่รู้จักคำว่าเมาอะเบียร์เหล้าอะ
โอ้ไม่เจอของจริงครับเพื่อน FC
ปลาป๋องอะไรซื้อมาไหมเนี่ย
กับแก้ม
เปิดกินดิ
เดี๋ยวก่อน
ไม่อ่ะ
เปิดตรงนี้ไม่ได้อันนี้มันเป็นที่นี่เป็นที่ทิ้ง
เอาไว้หิ้วใส่นิ้วก้อยหิ้วไป
ไว้หิ้วเขาทำไว้หิ้วนี่มันต้องเปิดตรงนี้
แล้วที่เปิดอ่ะ
อันนั้นนะที่เขาหิ้วไว้หิ้วผมก็จบป .6 นะผมไม่ได้โง่นะน่าจะทำที่ผงที่เปิดให้หน่อยก็ได้ถ้าเป็นเด็กน้อยเนี่ยเขาจะเจาะกันยังไงผมขอเวลาเจาะแป๊บหนึ่งคมก็คมดูดิข้างในมันจะมีกี่ตัว ครับมันจะมีห่วงอยู่อ๋อมันจะเป็น ที่จับนะครับมันเป็น ที่เกาะที่หูก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มา
กูไม่ได้มาหามันหรอกเน็ตไอดอล โอ้ไม่ได้หรอกมึงเนี่ย เน็ตไอดอลเนี่ยหรือไงกูไม่แดกไอ้ ไม่ต้องแดกหรอกปลากระป๋องแดกยากขนาดนี้
อ่ะแล้วกินก็กินด้านนี้เพื่อนๆ FC นะ
เอา
เดี๋ยวเนี่ยเขาเก็บไว้ทำไว้ถือเอาทิ้งถังขยะนะเพื่อนๆ FC
นี่มึงเมาเองเนี่ย
ยังมันจะเมาอะไรพี่
เอาสักหน่อย เฮ้ย มึงได้กินอะไรไหม
ไม่ได้กิน
ไอ้เหี้ยเหม็นเหี้ยว่าใครเหยียบขี้หมามาปะวะ
ไม่มีมีที่ไหนอ่ะ
กูไม่ได้เหยียบเลย
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ มึงอ่ะ
ไม่มี
ไหนดูดิ โอ้ ว่าขี้หมาเหม็นเลยไอ้สัตว์มึงนี่เหม็นกว่าขี้หมาอีกเหรอโอ้ตายแล้วเป็นเน็ตไอดอลได้ไงวะมึงเป็นเน็ตไอดอลได้ไงกูถามจริงๆดินี่กูยังไม่เมาเนี่ยตึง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  กูจะสอนมึงให้ ลินเบียร์ก่อน
ช่วงนี้เป็นไงบ้างพี่ชีวิตดีไหม
สบายดี อยู่แบบสบายอ่ะงานไม่ต้องทำ
ทำไมอ่ะ
เมียทำเงินมีใช้โทรไปบอกว่าเมียเงินไม่มีโอนให้เลย
เมียทำ โอ้
รวดเร็วทันใจจริงๆมึงจะหาว่าโม้แล้วมึงทำตัวอย่างเงี้ยชาติไหนมึงจะมีเมียชาตินี้มึงไม่มีเมียมึงเสียชาติเกิดอีก ไอ้อึง มึงต้องเริ่มจากการแต่งตัวมึงทรงผมเนี่ยทรงผมเนี่ยมึงก็ต้องตัดมึงดูผมกูมันต้องตัดอย่างนี้หนวดเขาอย่าไว้ให้มันเยอะ ไว้ให้มันพอประมาณชนหน่อยชนหน่อยชนอีกทีนึงหมดแก้วนะ ลิ้นนี่
เออ
บ้าหรือเปล่าบอกตั้งแต่ก่อนนี้แล้วยังไม่ลินเบียร์อีก
ใจเย็นลูกพี่
ฟองเนี่ยอย่าลินเยอะมันไม่ดีหรอก
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าขนาดลินเบียร์ยังมีฟองอ่ะแล้วเมื่อไหร่น้องจะมีใจถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟอ่ะ
หัวคารมก็มี
มันมีค่ารมณ์จริง ไม่ได้เมาตึงตึงชน
ทน
เฮ้ย โอ้ยเสียชื่อเสียงหมดเนี่ยกูชนบ่อยเนี่ยกูอยากจะรู้เช็คคอเช็คคอนี่คือเริ่มต้นนะกูแค่เริ่มต้นกูจะเช็คคอมึงเฉยๆว่ามึงจะไหวไหมกับแก้มไม่ต้องกิน เสียดายของเดี๋ยวอ้วกออกหมดอีกใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย อ่อนมึงเกิดมาชาติเนี้ย แค่เป็นคนแค่ชาติเดียวชาติหน้าไม่รู้จะเกิดเป็นอะไร ชาติเนี้ยมึงต้องหาเมียให้ได้มึงดูกูเป็นตัวอย่างนี่มึงทำตัวเงี้ย ใครจะมาเอามึงผู้หญิงอ่ะกูถามมึงแค่นี้แหละฟันปลอมอ่ะมีขาย ไปซื้อใส่มึงไม่ต้องอายหมอหรอกมึงอายความเป็นคนของตัวเองนี่ มึงดูกูเป็นตัวอย่างนี่มึงรู้จักฉายากูไหม
ฉายาอะไรพี่
นี่สายซี่มึงรู้จักไหม
นิกสายซี่
เออชน ปังปังปังไม่ใช่คอแป๊บ PVC นะ
อะไรพี่
แป๊บเหล็กปังปังปัง
ขอแป๊บด้วยอ๋อ
ชนอีกแล้ว กูไม่อยากจะชนกับมึงเยอะหรอกอึง
มามามา
กูกลัวมึงเมา เด็ดไอ้ดอกห่าเลย มานั่งใกล้กูกูไม่ได้เมาเบียร์หรอก
ทำไมอ่ะ
เมากิน กูนึกว่าซากแมวตายซากศพซากไฮยีน่า เหม็นชิบหายก่อนอื่นเลยอาบน้ำโคโลนอ่ะโคโลนอ่ะ
อืม
ทามั่งกินตัวจะได้ไม่เหม็นทำตัวอย่างนี้ไปเจอ F ทรง FC ตายห่าหมด ใครจะกล้ามาขอถ่ายรูปด้วย ลิ้นหน่อยลิ้นหน่อย
หมดแก้วปะ
เฮ้ย
หมดแก้วพี่
มึงให้รู้ซะบ้าง เด็กท่าม่วงคอแข็งเป้าเพื่อนกูมันรู้ดี
อืม
ไม่งั้นกูจะมีฉายาได้ไงว่านี้สายสี่อ่ะมึงเนี่ยแค่พรีเมียร์ลีกกูเนี่ยมันยูฟ่า
โอ้พี่ขนาดนี้เลยเหรอ
อ้าวมึงต้องเช็คก่อนเช็คประวัติกูให้ดีก่อน ก่อนที่จะมานั่งกินเบียร์แล้วเมาสำเลเทเมาอะไรกูเนี่ยแต่กูไม่เมาหรอกวันเนี้ยยัง
อ๋อ ยังอะไรพี่
มึงยังอีก
ยังอะไร
ยังไม่ลินเบียร์ให้กูอีก ทุย กระจอกไปไปไปนั่งไกลๆหน่อยเอาไกลๆอ่ะไกลๆอ่ะจะปีนศาลาไปก็ไปเลยเอาไกลๆอ่ะเออมึงนั่งตรงถังแหละแล้วก็จะกินเบียร์ก็ค่อยมาชนแก้วกันเอ้าลองทำท่านี้ถึงไหม
พี่รังเกียจผมขนาดนี้เลยเหรอ
กูไม่ได้รังเกียจกูเหม็นมึงรู้จักคำว่าเหม็นไหม โอ้ เดี๋ยวกูจะโทรเรียกไอ้รถเก็บขยะมาอยู่เนี่ยไม่ไหวหรอกนะ เอามาชนหน่อยชนหน่อย มึงไม่ต้องเศร้าหรอก กูพูดมาเรื่องจริงเท่านั้นแหละ มึงรับไม่ได้ของมึงเองไอ้กระจอกเด็ดไอ้ดอมึงเลี้ยงเบียร์กูแค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวผมว่า
มึงไปเอามาอีก3 ขวด6 ขวดลังนึง
ครับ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 
เอามา
ครับ
ให้มันได้นะกูมาไกลเนี่ย
กินตัวกินเต่าอันนู้นอันนี่เหม็นมีคนติดตามได้ไงมึงไม่รู้จักกูเดี๋ยวมึงได้รู้จักวันนี้ทางเพื่อน FC เดี๋ยวหักเลยโอ้โหว่าผมกินตัวแรงคนติดตามได้ไง เดี๋ยวรู้เขาติดตามเพื่ออะไรกันเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้จักอึ่งแสบผมบอกเลยเพื่อน FC นัวบา นัวบา กินไม่ดูกำลังแขกแดกไม่ดูกำลังตัวเองครับเพื่อน FC เดี๋ยวรู้เรื่อง โดนหยามมากเลยเขาว่าเหม็นเขียวมั่งกินเต่ามั่งไม่มีสมองมั่งหน้าตาเหมือนไฮยีน่ามั่งแม่เพื่อน FC แต่คือ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะทำอะไร ไม่รู้จะอึ่งแสบซะแล้ว นัวบ้านัวบ้า สภาพกินเผื่อหมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำให้พี่เขาสั่งครับนี่ครับ
เอาไปไหนวะ
เดี๋ยวพูด
กูจะกลับบ้านไปหาเมียกู
ว่าไปนอน เดี๋ยวพามานั่งพักผ่อนกัน
เฮ้ย
ไหวพี่
กูบอกแล้วกูคอแข็งปอกคอแข็งปอกมึงไม่รู้ผ้าน้ำลายกูไม่หกมันต้องเอาผ้ามาเช็ดคอหรอก
นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวลองจับเดี๋ยวมัดคอดีก่อนกลัวตายไม่กลัวหรอกกลัวอย่างเดียวเป็นภาระของคนอื่นเขาเดี๋ยวจับน้องลงนั่งคุกเข่า
3 hours later.
ครับ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันเห็นยังกูอีกกูเมาแป๊บเดียวเดียว เดี๋ยวมันจะออกจากไหนอ่ะ ไผมาแกล้งกูกับโคตรแม่มันนี่โอ้ยเรื่องไหนอะบัดนี้ห้าขวดสูกูละเงิดกับพวกห้านี่เด้ มันเฮ็ดจังไหนของมันคักแท้
บ่นอะไรพี่ ถ้าเข้าน้ำพี่ อยู่กลางค่ำคืนก็นะ
ว่าแล้วมันบ่มีไผดอกบักสันขวนนี่บักจังไรนี่
ไม่ต้องพูดนะเดี๋ยวรู้
มึงอ่ะ
ตัวเหม็นเหรอ
กูนึกว่ารถถังขยะวิ่งผ่าน มึงทำเกินไปเปล่าวะไอ้อึ่ง
กินน้ำกินข้าวก่อนพี่
กูไม่กินหรอก
พูดเองนะ
มึงทำเกินไปหรือเปล่า
ทำเกินไร
กูไปทำอะไรให้มึง กูมาหามึงเนี่ยด้วยความรัก มึงมาทำกูงี้ได้ไง
พูดมากกินข้าวก่อน
กูจะไปกินยังไงอ่ะ
อะไรผมป้อนผมป้อน
กูไม่กินได้ไหม
ไม่ได้ไม่กินตายเอา
มึงไม่เชื่อฟังคำพูดที่กูบอกมึงใช่ไหม
เชื่ออะไรพี่
มึงปีนเกลียวกูใช่ไหม
ผมไม่ใช่นอนมันจะไปปีนได้ไงพี่ก็พูดไปทั่วครับอย่าพูด
กูหลับเนี่ย แล้วมึงทำไงเอา
อ่ะกินก่อนอ่ะ น้ำตาม <laughs> ก้มหน้าดีๆหน่อยดิไม่กินน้ำอะไรกินโหกอ่ะ
มึงจะให้ถึงตากูมาแล้วกัน
มีตาพี่ด้วยเหรอตัวเหม็นกินเหม็นซากไฮยีน่าซากศพนี่แหละเดี๋ยวจะพักกับพี่เหมือนศพข้าวน้ำหากินเองพี่ไม่ยุ่งละเดี๋ยวมา ดูแลตัวเองด้วย
3 hours later.
ไอ้เอิญปล่อยกูก่อน บักควายเอ้ยเอากูออกไปบักลูกสัตว์ประหลาดบักลูกบักไอ้จระเข้มันเฮ็ดกูได้กูต้องเฮ็ดมันได้แหละ กูเมาหลับหน่อยเดียว มึงอย่าเผลอแล้วกันนะวันพาผมนี้มีหนเดียวหรอก ถึงกูจะเมาแต่กูจำได้หมดแหละใครเฮ็ดหยังกูอะ เจ็บแล้วทนคือควาย มึงอย่าหยอง ไอ้อึ่งแสบนะเน็ตไอดอลนะกูเมื่อยโว้ย
ได้เวลาแล้วพี่เดี๋ยวกินผลไม้ก่อนให้ข้าวกินตั้งแต่เช้าแล้วเอากินผลไม้ก่อนแป๊บนึง
มึงเอากูจริงเหรอวะ มันมืดแล้วนะอึ่ง
เอาจริงอะไร กินข้าวไปดิน้องเป็นห่วงพี่เนี่ยรู้ว่าขายไม่ได้อ่ะ โอ้พี่เสียดายของ
เว้ย กูกินไม่ได้หรอก กินตัวมึงยังขนาดไหนและกินปากมึงจะขนาดไหนกูรับไม่ได้หรอก
กินหน่อยเถอะ นี่เพื่อนๆ FC กลิ่นตัวแรงครับ
เอ
เราต้องใช้ที่ดับกลิ่นครับเพื่อนๆ FC
อ
ไม่ต้องพูด
มึงเบาได้เบา
ดีไปดีครับนัวบาหอมบาโอ้โห เพื่อนๆแน่นอนครับกลิ่นมันหอมจริงเอากินไม่เอา
ไม่เป็นไร
กินเยอะๆเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงน้องเป็นห่วงเป็นนุ่มเป็น
กูไม่กิน
ผมว่าแล้วพี่กินหน่อยเถอะ
มัน เดี๋ยวมึงก็รู้
กินก่อนแล้ว
มึงรู้กูเปล่าว่ากูคือใครเนี่ย มึงมาทำอย่างนี้กับกูเนี่ย
อุ้ย FC เขาคือใครอ่ะขนาดเขายังไม่รู้ตัวเองแล้วเราจะรู้กับเขาไหมเนี่ยใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไม่ต้องไปกดส้นตีนเหี้ยอะไรให้มันทั้งนั้นอ่ะ
เอ้ยกินข้าวไหม
อย่าไปกด
ยังไม่พูด
ไปกดทำคุย
ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยกินดีหนีเที่ยวนัวมาเนัวมา
ไปกดให้มันทำไม
จับไปเนี่ยแหละ